Hi คุณกรกฎแม่มดSARAHมาแล้วค่ะ EP 84 ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ผู้ที่เกิด 21 มิถุนาถึง 22 กรกฎานะ เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ด้านดาวในดาวของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ในช่วงหลูกครึ่งแรกของพฤศจิกา 64 กันดีกว่าว่าสำหรับคุณกรกฎที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้ว หรือคุณกรกฎที่โสด พลังงานของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใน EP นี้นะ ขอบคุณ 91,000 subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHนะคะ ขอบคุณ 10,000 คนที่ติดตามในเพจ แล้วก็ขอบคุณรีวิวดีๆใน EP ที่ผ่านมาที่มาปรึกษาแม่มดแล้วเขียนให้แม่มดดีมากๆเลยนะคะ ปรึกษาแม่มดSARAHใช้แต่รูปเท่านั้นไม่ต้องใช้อะไรอย่างอื่นเลยนะ แล้วคุณกรกฎก็ไม่ต้องเล่าอะไรให้แม่มดฟังด้วย แม่มดจะเป็นคนที่เล่าเรื่องคุณกรกฎให้คุณกรกฎฟังเองนะคะ เอาล่ะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีกรกฎที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วดีกว่าว่า คุณกรกฎที่เกิด 21 มิถุนาถึง 22 กรกฎาคมนะ พลังงานของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบแรกนะ Knight of Cups คุณกรกฎอาจจะกำลังคุยกับใครอยู่ แต่ก็ให้ระวังไว้นะคะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบบริหารเสน่ห์นะคะ ชอบบริหารเสน่ห์ เจ็ดไม้เท้า หรือคุณกรกฎในหลายๆคู่หลายๆคนอาจจะหยุดคุยไปแล้วกับคนที่มีพลังงานแบบนี้นะคะ พูดย้อนแย้งกับการกระทำนะ ไม่รักษาคำพูดนะคะ คนที่มาด้วยงานหรือธุรกิจนะ 1 เหรียญ พลังงานนะคะ อาจจะมีการหยุดคุยไม่คุย หรือว่ามีปัญหาปากเสียงกันไปแล้วนะคะ 9 ดาบนี่ไง มีปัญหากันไปแล้วนะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งอาจจะเป็นในลักษณะของมือที่3เข้ามาจากงานหรือธุรกิจก็ได้ แล้วคุณกรกฎอาจจะไปถามหาความจริงแล้วเกิดปัญหาก็ได้นะคะ Knight of Swords มือที่3เข้ามาจากงานหรือธุรกิจหรือการเรียนนะคะ 3ไม้เท้า มีการซ้อนมาสักระยะหนึ่งนะคะ เช่นมือที่3เข้ามาแล้วก็อาจจะมีเหตุปัจจัยให้ได้ไปรับรู้นะคะ แล้วก็ทำให้มีปากเสียงกันนะคะ ปากเสียงนะคะ ห้ามไม้เท้า ดูคุณกรกฎค่อนข้างที่จะ อยู่ใน relationship ที่ toxic 9ไม้เท้า บางทีอาจจะยังต้องเจอกันด้วยซ้ำแต่ ไม่คุย ทำมุกสัมภเวสีคือมองไม่เห็นไม่ได้นั่งอยู่ตรงนั้นไม่ได้เดินผ่านนะคะได้หมดแต่ไม่สดชื่น10ถ้วย มีใครบางคน มีครอบครัวแล้วมีใครบางคนมีแฟนอยู่แล้วหรือมีลูกแล้วเลยก็ได้นะคะแต่ว่า ไม่พูดความจริง บริหารเสน่ห์ ครบซ้อน3ถ้วย นะคะคุณกรกฎเจอปัญหา รักซ้อนแน่นอนนะคะใน EP นี้ช่วงต้นพฤศจิกา64นะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ถ้าคุณกรกฎไม่เจ้าชู้ซะเองก็คนที่คุณกรกฎ นะไป ดิวด้วยเขาเป็นคนที่มีทรงพลังงานแบบนี้นะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะคะ เวลามาปรึกษาแม่มดSARAHเนี่ยลองเข้าไปอ่านรีวิวแม่มดดูก่อนนะแม่ใช้รูปอย่างเดียวนะคะ inbox มาในเพจแม่มดSARAHหรือ ID Line ด้านบนนะคะ7ถ้วย มีใครบางคน แอบบริหารเสน่ห์แน่นอนนะคะ Transformation มีใครบางคนเปลี่ยนไป ไม่เหมือนเดิมปิดบังซ่อนเร้นนะคะปิดบังซ่อนเร้น Awakening มันเหมือนอยู่ๆคุณกรกฎก็ มีเหตุปัจจัยให้ได้รับรู้แล้วก็ตาสว่างเลยว่าเอาสรุปว่าเขา เปลี่ยนไปแล้วเขามีคนอื่นไปแล้วตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะหรือ ตกใจที่ว่าคนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุดนะคะ ขยายพลังงานต่อถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีกรกฎที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วหรือคุณกรกฎแต่งงานกับเขาแล้วแล้วเขานั่นแหละที่ไปบริหารเสน่ห์ Give your relationship a chance คือพอรู้แล้วจะให้โอกาสไหมหรือไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ไปต่อหรือพอแค่นี้ Religious factors สิ่งที่ไม่เสมอกันนะ ต่างชาติต่างภาษาคนละศาสนาก็ได้นะคะ แต่ยังไงก็ตามแต่มันจะเป็นในลักษณะของ อาจจะเคยรู้รับรู้มาแล้วเคยผิดซ้ำๆซากๆในเรื่องนี้มาแล้วนะคะก็ได้ Passion คุณกรกฎกับเขาเนี่ย อาจจะดูเหมือนไปได้สวยอะแต่พอจริงๆเนี่ย มันมีความไม่ชัดเจนอยู่มาตลอดและยังคงไม่ได้รับความชัดเจนนะคะนี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีกรกฎ แม่มดจะถามจากครูบาอาจารย์ให้ซึ่งสำรับนี้แหละที่ทำให้รีวิวแม่มดได้หลายร้อยรีวิวเกือบ400รีวิวแล้วลองเข้าไปอ่านกันดูนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอบคุณสำหรับ คนที่มาปรึกษาโนซาร่าแล้วก็เขียนรีวิวให้แม่มดดีมากๆใน EP ที่ผ่านมานะคะ ยังไงก็จะเป็นลักษณะของรักทางไกลที่มีความไม่ชัดเจนก็ได้หรือคนละจังหวัดก็ได้คนละประเทศก็ได้นะคะ มันมีใครบางคนเปลี่ยนไปนะคะแล้วก็ รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าไม่เหมือนเดิมนะคะนี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีกรกฎ ทีนี้แม่มดจะเช็คพลังงานของชาวกรกฎที่โสดให้นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎผู้ที่เกิด 21 มิถุนาถึง 22 กรกฎาคมนะคะ ขอบคุณ 91,000 Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHขอบคุณ 10,000 คนที่ติดตามในเพจนะคะ ขอบคุณหลายร้อยรีวิวนะเกือบ400 แล้วนะคะใน EP ที่ผ่านมาก็ได้รีวิวดีมากๆเลยนะคะขอบคุณที่เขียนให้แม่มดดีมากๆนะแม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปเท่านั้นนะคะ คุณกรกฎไม่ต้องเล่าอะไรเลยแม่มดจะบอกให้คุณกรกฎฟังเองนะ inbox มาในเพจแม่มดSARAHหรือ ID Line ด้านบนนะคะ King of Swords คุณกับเขาต้องมีปัญหาปากเสียงกันนะ เช่นไม่ยอมรับเอาข้างแผกก็ได้หมด The World มีการเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับชาวกรกฎที่โสด6ถ้วยอาจจะมีใครบางคนกลับมานะคะ เรียกได้ว่ามีการติดต่อกลับมาหรือว่ามีการขอเจรจานะคะ7ไม้เท้า7ไม้เท้าเนี่ยคือเหมือนกับคุณกรกฎจะรับไม่ได้แล้วอ่ะคุณ มีเหมือนกันนะ1คู่พลังงานไม่เคยโกหกนะคะ มีการบล็อก ไม่โดนบล็อกก็บล็อกเขานะคะ The Fool ไม่รู้จะไปยังไงต่อ ไม่รู้จะไปยังไงต่อเพราะมันมีความไม่ชัดเจน3ถ้วยคุณได้เหมือนกันอีกแล้วนะ พลังงานไม่เคยโกหกนะคะ รักซ้อนปิดบังซ่อนเร้นคนมีเจ้าของคนในเงามืดเผลอๆเป็นมือที่3ซะเอง King of Pentacles คนโสดเนี่ยโสดเพราะอะไรโสดเพราะว่าเจอใครบางคนนอกใจทรยศหักหลังนะคะ The Hangman นะคะ The Fool กับ Hangman เนี่ยไปในทิศทางเดียวกันแน่นอนคือ มันไม่มีทางออกเพราะว่า เขาไม่เลือก ซึ่งคนที่เลือกอาจจะต้องเป็นคุณกรกฎเองที่หันหลังให้กับพลังงานที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่ชัดเจนนะคะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้นี่ใบนี้เลยนะคะ5เหรียญ ยอมเป็น single mom single dad เลยก็ได้ในบางคู่บางคนนะคะ เพราะว่าอาจจะเคยให้อภัยแล้วก็กลับมาทำอีก บอกว่าเลิกแล้วก็ยังนะคะ Six of Staff 5 6ไม้เท้า รู้สึกว่าการตัดสินใจครั้งนี้น่าจะเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดประมาณหนึ่งนะคะ Illusion เขาไม่เคยจริงเลย เขาไม่เคยพูดความจริงนะคะ Illusion กับ transformation เนี่ยมันจะเหมือนกันก็คือ มันไม่มีความจริงอะทุกอย่างมันลวงไปหมดนะคะ คนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุดนะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลนะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามแล้วก็ต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะ It is safe for you to love จักรวาลบอกว่า ปลอดภัยแน่นอนเหรอสำหรับคนคนนี้นะ ที่จะรักต่อไป Reconciliation ในบางคู่บางคนอาจจะบล็อกไปแล้ว ไม่คุยกันไปแล้ว โป๊แตกไปแล้ว เจ็บไปแล้วจบไปแล้ว Pay attention to your red flags ถ้าในบางคู่บางคนนะ ก็อาจจะมีการกลับมานะคะ เอาล่ะ ของพลังงานที่อันตรายแบบนี้ก็ให้ระวังไว้แล้วกัน แม่มดจะถามจากครูบาอาจารย์ให้สำหรับชาวกรกฎแล้วก็ชาวสองนะ ถ้าอยากรู้ว่าเขาคิดอะไรยังไงกับคุณกันแน่ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark จากรูปเท่านั้นไม่ต้องเล่าอะไรให้แม่ฟังเลยนะคะ inbox มาในเพจมดสราหรือ ID ไลน์ด้านบนนะ เอาล่ะ เราไปอ่านรีวิวแม่มดดูก่อนแล้วกัน คุณจะอยากคุยกับโมสรานะ เนี่ยกลับมาก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเหมือนเดิม แบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งมุกเนี้ยเคยใช้แล้วได้ผลมาแล้ว ก็ให้ระวังไว้แล้วกันนะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ เอาล่ะ ยังไงก็สู้ๆ ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรค แล้วก็บททดสอบนี้ไปให้ได้ก็แล้วกันนะคะ See you นะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ บรุย